สวัสดีค่ะ ดิฉันร้อยโทหญิงศริยา ลาวัณยภิรักษ์นะคะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในห้องผ่าตัดศัลยกรรมนะคะ วันนี้นะคะหมวยขออนุญาตมาแนะนำวิธีการล้างมือเข้าห้องผ่าตัดหรือว่า surgical hand wash นะคะ ที่ถูกต้องนะคะว่าเขาทำกันยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะหลังจากที่เราได้รับการ assign แล้วว่าหมอหรือพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือพยาบาลนะคะ ว่าจะต้องเข้าเคสห้องผ่าตัดและเราก็ต้องดูสำรวจตัวเองแล้วว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ เรามีนาฬิกาเราก็ต้องถอดนาฬิกานะคะ ตัดเล็บให้สะอาดนะคะ สวมหมวก ให้เรียบร้อยนะคะ เหมือนที่หมวยสวมอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็ใส่แมส ให้เรียบร้อยนะคะ อีกประการหนึ่งนะคะที่ลืมไม่ได้เลยก็แว่นตานะคะ สวมเพื่อป้องกันสารคัดหลั่งที่อาจจะกระเด็นมาโดนเราได้นะคะ แล้วก็กาวพลาสติก กาวพลาสติกนะคะ สวมให้เรียบร้อยผูกที่เอวข้างหลังนะคะ เพื่อป้องกันบางครั้งนะคะ เคสผ่าตัดที่เป็นเคสใหญ่ๆนะคะ บางทีอาจจะมีสารคัดหลั่งอะไรที่ออกมาได้นะคะ ที่อาจจะเปื้อนปนเปื้อนติดมากับเสื้อกาวเรานะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าแขนเสื้อของคุณหมอหรือว่าพยาบาลนะคะ มันกว้างเกินไปนะคะ แล้วก็ยาวมากเราอาจจะต้องพับแขนเสื้อขึ้นนะคะ ขณะที่เราล้างมือ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สำรวจดูกับกระจกทีนึงว่าเราโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะเข้าห้องผ่าตัดได้แล้ว เราก็มาเริ่มล้างมือกันได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาจัดระเบียบให้เรียบร้อยก่อน จากที่ล้างมือของเรานะคะ เห็นแล้วว่าเราเริ่มล้างมือแล้วนะคะ ที่ อ่างล้างมือของห้องผ่าตัดนี้นะคะ เราอาจจะไม่ใช้มือเป็นที่เปิดนะคะ เราจะใช้ข้อเท้าของเรานะคะ เข่าเป็นที่เปิดนะคะ เปิดน้ำนะคะ ให้พอดีเบาๆ ไม่ต้องแรงมากนะคะ ยืนห่างจากอ่างน้ำพอควรนะคะ ล้างมือ นะคะ เริ่มที่แปรงนะคะ ใช้ข้อศอกนะคะ ดัน เอาแปรงออกมานะคะ แปรงนี้ก็จะ sterile เหมือนกันนะคะ ใช้น้ำยานะคะ หยดไปที่แปรงเป็นจำนวนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ฟอกที่เล็บของเรา ทั้งสองข้างนะคะ เป็นเวลาครึ่งวินาทีนะคะ เมื่อเราฟอกถึงเป็นเวลาครึ่งวินาทีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทิ้งแปรงในภาชนะที่เราจัดเก็บไว้นะคะ เราอาจจะใช้น้ำยาเพิ่มนิดนึงนะคะ ฟอกมือของเรานะคะ ทั้ง4นิ้ว ทั้ง5นิ้วนะคะ ทั้ง2ข้างเป็นเวลาครึ่งวินาทีเหมือนกันนะคะ แล้วฟอกที่บริเวณฝ่ามือนะคะ หลังมือรวมทั้งข้อมือด้วยนะคะ โดยหมุนเป็นวงกลมนะคะ ข้างละ1นาทีนะคะ พอหลังจากที่เราฟอกบริเวณฝ่ามือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาฟอกไปที่ข้อมือ โดยหมุนเป็นกลับหน้าหลังนะคะ เป็นแบบ friction นะคะ จนถึงข้อศอก อีกข้างหนึ่ง หมุนอีกข้างหนึ่งโดยที่ไม่ฟอกย้อนกลับนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราฟอกทั้งหมดข้างตกข้างละประมาณ2นาทีครึ่งนะคะ เราก็จะเปิดน้ำบริเวณประตู ไม่ให้น้ำแรงเกินไปเพื่อไม่ให้กระเด็นเข้าใส่ชุดเรานะคะ และล้างโดยที่ล้างที่บริเวณปลายมือก่อนจนไปถึงที่ข้อศอกนะคะ เราจะพยายามไม่ให้น้ำที่หยดมาไหลย้อนกลับนะคะ จะให้ไหลไปที่ข้อศอกเราอย่างเดียวนะคะ หลังจากที่เราคิดว่าสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะสามารถเข้าห้องผ่าตัดได้เลยค่ะ